สวัสดีครับต๋อมโกสัมพีครับ วันนี้ผมมี วัตถุมงคลนะครับหนึ่งชิ้นจะ เอามาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ อันนี้ก็คือนะครับ กำไลนะครับ ซึ่งเป็นกำไลที่จัดสร้างนะครับเพื่อ เป็นงานทอดกฐินสามัคคีนะครับ เมื่อปี 2558 นะครับเป็นการทำบุญ ทอด กฐินสามัคคีนะครับ ซึ่งกำไล ร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีนี้นะครับ ก็ขณะนั้นก็ร่วมทำบุญที่100 บาทนะครับ ซึ่ง การทำบุญนี้นะครับ เกิดจากผู้ใดที่ ต้องการจะร่วมทำบุญนะครับ100 บาท กับวัดทุ่งน้อยนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับ ซึ่ง ในกำไลนี้ก็จะมีหลวงปู่นะครับอยู่3ท่านนะครับ ก็หลวงปู่ชอบหลวงปู่เงินนะครับแล้วก็หลวงปู่สดนะครับ ซึ่ง เหรียญนี้นะครับ ถ้าใครได้ไปนะครับก็ ด้านในท่านก็จะได้ ลงอักขระยันต์ไว้ให้แล้วก็มี ตัวหนังสือนะครับ เขียนไว้ว่านะครับซื้อง่ายนะครับ ขายคล่องนะครับ กำไรงามนะครับร่ำรวยนะครับเรามีอักขระ ยันอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับด้านใน ครับส่วนด้านนอกนะครับก็จะเป็น อักขระยันนะครับ อยู่รอบๆนะครับตรงกลางก็จะเป็นหลวงปู่ทั้งสามท่านนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นอักขระยันนะครับ ตรงกลางนี้ก็จะ มีหลวงปู่นะครับซึ่ง เขียนไว้ว่านะครับชอบเงินสดนะครับ ซึ่ง เหรียญนี้ก็ จะเป็นของ ซึ่งกำไลนี้นะครับจะเป็นของ หลวงพ่อนงนะครับ ท่านได้สร้างและปลุกเสกไว้นะครับ ซึ่ง ด้านหน้าก็จะเป็นรูป หลวงพ่อชอบหลวงพ่อเงินหลวงพ่อสดนะครับพร้อมอักขระ เพื่อ นำไป เป็นวัตถุมงคล ในเรื่องการค้าขายนะครับ ค้าขายดีมีกำไรนะครับ ซึ่ง เป็นการร่วม กุศลทอดกฐินสามัคคีนะครับ เพื่อสมทบทุนในการสร้าง มหาเจดีย์นะครับณวัดทุ่งน้อย อำเภอ โพทะเลนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับ ซึ่งขณะนั้นถ้าใครร่วมทำบุญ100 บาทนะครับก็จะได้รับ กำไล นี้นะครับ ซึ่ง จะได้ ทำบุญได้วัตถุมงคลดีๆไปบูชาด้วยนะครับซึ่ง หลวงพ่อน้อยนะครับก็มีประวัติในการจัดสร้างนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ชีตานะครับ ประวัติการจัดสร้างนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ชิตานะครับ ซึ่ง ก็ได้มีการจัดสร้างที่วัดทุ่งน้อยด้วยนะครับ ซึ่งวัดทุ่งน้อยนี่เป็น วัดอีกวัดหนึ่งนะครับที่ หลวงพ่อเงินนะครับได้เข้ามาช่วยอุปถัมภ์นะครับ สร้าง ถาวรวัตถุในอดีตนะครับ ซึ่ง การทำการหล่อหลอมนะครับหลวงพ่อเงินกันนะครับ หลายอย่างขึ้นมานะครับที่ วัดทุ่งน้อยนี้นะครับ ซึ่งพระอาจารย์นงครับเจ้าวาด องค์ปัจจุบันนะครับของวัดทุ่งน้อย ท่านได้ สร้างรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับเมื่อปี 2539 นะครับพิมพ์ชิตาขึ้นเป็นรุ่นแรกของท่านนะครับ โดยทำการถอดพิมพ์จาก พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ชิตา รุ่นที่หลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับสร้างเอาไว้ นะครับ เนื่องจากท่านเป็นพระนักพัฒนานะครับ ท่านจึงได้นำปัจจัยในการสร้างหลวงพ่อเงิน มาสร้างศาลาการประเรียนนะครับหลังใหม่ นะครับมูลค่า 15 ล้านนะครับ เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ชิตารุ่นแรกของท่านนะครับของ พระอาจารย์นงนะครับ ถือว่า ท่านเป็นเกจินะครับที่ มี จิตที่ ต้องการจะ พัฒนานะครับวัด นะครับ จึง เป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับ ในการจัดสร้างกำไลนี้ขึ้นมานะครับ ครับผม ซึ่งรายละเอียดก็ผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับกำไลนี้นะครับ ครับผม ซึ่งและสุดท้ายนี้นะครับผมก็จะขอแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชม สวัสดีครับ